ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมนะ ก็วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยวปล่อยหัวตะตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันกันบางหันเนี่ย เอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมคือผมฝันอีกแล้วนะครับฝันคอนซีแจ้งอีกแล้วท่านผู้ชมนี่เศร้าๆนี่ผมก็ต้องฟ้าวตื่นขึ้นมาฟ้าวล้างหน้าเพื่อมาเรียบเรียงความฝันนะครับแล้วผมฝันเห็นอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องความฝันของงวดที่แล้วให้ฟังเนาะงวดที่แล้วเนี่ยผมไปที่อ่ารามคำแหงที่ไปพามาวินไปไปดูรถนะครับแล้วผมก็ไปพักที่โรงแรมในในรามคำแหงซอยสี่สิบเนาะโรงแรมแห่งหนึ่งอ่าแล้วก็อ่าพอไปพักเสร็จปุ๊บก็มียายแก่มาบอกผมเนาะมาบอกผมเรื่องเรื่องอ่าเลขเลขห้องอะไรอะไรสักสักอย่างหนึ่งอ่าที่ผมบอกว่าผมไม่ได้อยู่ห้องนั้นผมผมอยู่ห้องหกหนึ่งเก้าที่ผมพูดที่งวดที่แล้วที่ผมพูดเนาะอยู่ในฝันแต่แล้วเลขมันก็ออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้ามาหมดเลยท่านผู้ชมนะครับงวดที่แล้วนะแต่งวดนี้ผมฝันแล้วฝันคอนสีแกงนั่นแหละภาษาอีสานก็เรียกว่าคอนสีแกงหรือว่าภาษากลางเขาก็เรียกว่าฝันจะเช้ามืดอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือผมฝันอีกแล้วคือฝันว่ายายแก่มาอีกแล้วยายแก่คนเดิมนี่แหละนะครับเออผมก็เออไม่งี้นี่ขึ้นขึ้นมาตามคือคือคือที่ผมฝันเนี่ยนะผมฝันผมฝันผมฝันว่าผมไม่ได้ไปอยู่รามคำแหงในความฝันฝันนี้นะไม่ได้ไปอยู่รามคำแหงเหมือนไปอยู่สถานที่อ่าอืมเป็นเดี๋ยวเป็นสถานที่แถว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 สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะท่านผู้ชมผมจำได้ดิในความฝันว่าผมไปอยู่แถวแถวสนามบินสุวรรณภูมิแต่มันไม่แต่มันมันอยู่บริเวณแรกๆละแวกนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าสนามบินสุวรรณภูมิแถวแถวนั้นอ่ะมันมีศาลหรือเปล่าเหมือนเหมือนผมได้เคยไปถ่ายนะตั้งนานแล้วนะตั้งแต่แรกตั้งแต่นานแล้วแหละนานมาแล้วแต่ศาลตรงนั้นเนี่ยผมผมเคยไปถ่ายอยู่ครั้งหนึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ยายแก่คนนี้ที่ผมฝันเกี่ยวกับแถวไอ้รามคำแหงเนี่ยแกมาหาแกบอกว่าแล้วแกก็พูดเลขที่ห้องอ่ะยังไม่เลิกเหมือนได้คล้ายแบบว่าทั้งผมไปเช่าแล้วแล้วก็ออกมาคือตามตามลำควานไม่ไม่เลิกอ่ะท่านผู้ชมเออคือบอกยังไงว่าตามลำละตามลำคาญไม่เลิกพูดง่ายๆเลยไปแล้วก็แบบว่าเอ้าผมก็เอ้ายายผมพูดอย่างนี้นะยายเอ้า ไอ อะไรครับยายเนี่ย ผมก็พูดว่าอะไรอะไรครับยาย ที่ที่เจอกันที่ตอนไออยู่ที่รามคำแหงเนี่ยที่ว่าซอยสี่สิบนี่เออใช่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 เอาแล้วแล้วผมก็เลยถามแกว่าเอายายแล้ววันนั้นน่ะ แล้ววันนั้นน่ะ แต่ยายคนนั้นผมไม่รู้ว่าเป็น ไม่รู้เป็นผู้เช่าหรือเปล่าไม่รู้เป็นเป็นลูกค้าหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้เป็นแม่บ้านหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ดูคล้ายๆเหมือนแม่บ้านเหมือนผู้เช่านี่แหละคล้ายๆกันเลย แล้วแกก็บอกว่าเอ้าแล้วยายไปไหนมาเนี่ย อ่าก็ก็ออกจากพร้อมเองนั่นแหละ แกว่าอย่างนี้ออกจากพร้อมเองก็คือว่า ออกจากห้อง สมมติว่าผมเช่าแค่วันเดียวแกก็แกก็บอกว่าออกออกพร้อมกันนั่นแหละแกว่าอย่างนี้ออกพร้อมกัน คำว่าออกพร้อมกันเนี่ยผมไม่รู้นะครับแล้วแกก็บอกว่า เอ้า แล้วแล้วตกลงคืนนี้จะพักที่ไหนอ่ะ เขาพูดอย่างนี้นะ คืนนี้จะพักที่ไหน อ่ะแล้วก็บอกว่าเอาแล้วยายจะพักที่ไหนอ่ะ ก็พักที่เดิมมาแหละแกว่าเอ้า ผมไม่ได้พักที่เดิมไม่ได้ยายผมพูดอย่างเงี้ยผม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 มานอนแค่คืนเดียวผมพูดอย่างเงี้ยเนาะอ่า แล้วน้องก็คืนเดียวเออเออไอ เดี๋ยวยายขอเบอร์หน่อยแกว่างี้ เอ้ายายเอาเบอร์ไปทำอะไรผมเพิ่งจะรู้จักกับยายด้วยยายจะโทรหาผมทำไมอ่ะก็บอกอย่างงี้ ยายโทรหาผมทำไมอ่ะ เออผมก็เลยพูดอย่างเงี้ยไง คือคือยายกับผมเพิ่งรู้จักกันเพราะว่ายายไม่ได้มีธุระอะไรโทรโทรหาผมก็เลยพูดอย่างงี้แค่ว่าเป็นผู้เช่าห้องเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ แล้วแกว่าเอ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 าเบอร์เอาเอาเบอร์ยายไป แกบอกงี้เอา แล้วผมจะเอาเบอร์ยายทำไมอ่ะผมผมพูดในความฝันเนาะในความฝันอันนี้ก็ก็ในความฝันแกตามเหมือนคล้ายว่าตามลำความไม่เลิกเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่ารู้จักกันยังไงแบบไหนคือจู่ๆก็มาโผล่หาแกเลยยายคนนั้นแหละที่บอกเลขผมที่บอกว่า ก็ไม่เชิงกับบอกเลขหรอกคล้ายๆว่าผมก็บอกผมก็พูดในในเบอร์ห้องอะไรประมาณนี้แล้วแกก็เลยพูดว่างั้นเอางั้นเดี๋ยวยายขอเบอร์หน่อย เอา แล้วยายจะขอเบอร์อะไรผมพูดอย่างนี้แกบอกว่า ไอเบอร์ลงท้ายที่หนึ่งห้าสี่ไหมเอา เบอร์ลงท้ายอะไรหนึ่งห้าสี่เบอร์ผมไม่มีหนึ่งห้าสี่ผมพูดอย่างนี้ เออ เบอร์ผมเนี่ยลงท้ายด้วยสองศูนย์หกห้า เบอร์ที่ท่านผู้ชมโทรหาผมนั่นแหละ เออที่ท่านผู้ชมโทรหาผมมาแหละ อ่าเบอร์ลงท้ายยายแต่แหมหนึ่งห้าสี่แหม ไม่มีผมไม่ได้รู้จักเบอร์ยายผมพูดอย่างนี้ผมอ่ะมีแต่เบอร์ผมอ่ะสองศูนย์หกห้าผมพูดอย่างนี้ มันลักษณะเดียวกันกับที่เช่าห้องวันนั้นเลยที่ที่ผมฝันครั้งที่แล้ว อ่า แล้วจะบอกว่า เอ้าไม่ไม่ไม่ได้เมมไว้เหรอ แกว่างี้ผมไม่รู้จักเบอร์ยายเอ้าคือใครว่าเหมือนแกเคยโทรมาหาผมอ่ะไม่เห็นแน่นอนเบอร์เบอร์ยายเบอร์ลงท้ายด้วยหนึ่งห้าสี่ ไม่มีผมบอกงี้ เออเบอร์ผมเนี่ยเป็นเบอร์สองศูนย์หกห้า อ่าแกว่าแกให้แกแกขอเบอร์ผม อ่าแกว่าคล้ายๆว่าเบอร์ที่ลงท้ายหนึ่งห้าสี่อะไรอย่างเงี้ยไงผมว่าเบอร์เบอร์เบอร์ไม่มี เบอร์เป็นสองศูนย์หกห้าอะไรประมาณนี้ นะครับอ่าแกจะให้ผมเมมเมมเบอร์แก ในความฝันเนาะถือโทรศัพท์มาด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอกันที่แถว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 ศาล แถวแถวศาลตรงนั้นเลย นะครับ แถวแถวศาลตรงที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ผมแต่ผมเคยไปถ้าเอาความเป็นจริงเนาะผมเคยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิหลายหนอยู่ แต่ว่า เคยขึ้นขึ้นไปข้างบนแล้วก็ข้างล่างมันจะมี มันจะมีมันจะมีศาลนะท่านผู้ชมผมจำได้นะแต่ไม่รู้ถ้ามีโอกาสผมจะไปดูตรงนั้นนะ ถ้ามีโอกาสนะถ้าได้เข้ากรุงเทพหรือมีโอกาสจะแวะไปตรงนั้นดูนะครับ อ่าก็คือว่ายายคนนั้นแหละมามาถามผมเนี่ยเรื่องเรื่องแต่ผมแต่ไม่รู้ว่าในฝันผมไปเจอแกที่ศาลได้ยังไง คือมันมันฝันแบบจู่ๆก็ก็ไปเห็นคือเราจำยายคนนั้นได้เพราะผมก็เลยทักยายเอ้ายายอะไรเงี้ยเออในความฝันนะที่ผมทักแก อ่า ลงท้ายที่หนึ่งแกว่าเบอร์ลงท้ายที่หนึ่งหนึ่งห้าสี่อ่ะแกว่างี้ไม่ใช่เบอร์ผมมันเป็นสองศูนย์หกห้าแกว่างี้ ช่วงในฝันเนี่ยมันมันจะชุลมุนกันหน่อยเพื่อคือพูดยังไงมันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวเล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมบางทีมันก็จำได้จำไม่ได้ นะครับบางทีผมก็จำได้จำไม่ได้ก็คือจำได้แต่ว่า ขอเบอร์ผม เบอร์เบอร์เบอร์ที่มันลงท้ายหนึ่งห้าสี่อะไรประมาณนี้หรือแล้วผมก็เลยว่าเบอร์ที่มันลงท้ายหนึ่งห้าสี่มันไม่ใช่มันเป็นเบอร์สองศูนย์หกห้า สองศูนย์หกห้าเนี่ยมันเป็นเบอร์ที่ท่านผู้ชมนี่แหละท่านผู้ชมที่โทรหาผมที่ว่ามาโทรสั่งองค์ปู่ขุนหารโทรอ่านี่แหละคือเบอร์ลงท้ายผมสองศูนย์หกห้า แต่ว่าแกบอกว่าเบอร์ลงท้ายหนึ่งห้าสี่ไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้หรือเบอร์ลงท้ายหนึ่งห้าสี่ที่โทรเข้าอะไรประมาณนี้ อ่าคือในความฝันมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับอ่าแล้วผมก็ไม่ใช่ผมว่างี้เบอร์ผมมันเป็นสองศูนย์หกห้าผมพูดอย่างนี้แหละ นะครับกับยายแก่คนนี้ที่ผมฝันเนี่ย ฝันตั้งแต่ตรงตั้งแต่รามคำแหงละแล้วมามาเจอฝันอีกคอนสีแกงยุ่มองอ่าสนามบินสุวรรณภูมิมันเป็นศาลตรงนั้นแล้วผมไม่รู้ว่าผมไปเจอแกตรงศาลนั้นได้ยังไงผมไม่รู้ในความฝันนะเพราะจำได้ผมจำได้เลยแล้วก็ชุดเดิมด้วย ชุดเดิมสไตล์เดิมด้วยของแกด้วย อ่าแกแต่งคล้ายๆชุดเหมือน เหมือนคนเที่ยวหรือเปล่าเหมือนเหมือนคล้ายๆ ถ้าไม่คนเที่ยวคน เป็นลูกค้าก็เป็นแม่บ้านนะท่านผู้ชมเท่าที่ผมรู้อ่ะมันเป็นชุดเหมือนคล้ายแม่บ้านอ่ะ อ่าแต่ไม่รู้ยายแก่คนนี้ตามรำคาญ ตามรำคาญแบบว่าในฝันไม่เลิกเลยอ่ะท่านผู้ชมจู่ๆผมก็ฝันเห็นเขา อ่าจู่ๆก็ ไปโผล่ตรงที่ไอศาลตรงสนามบินสุวรรณภูมิอ่าศาลตรงนั้นผมเคยไปถ่ายเลยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันคือมันนานแล้วอ่ะนานมากแล้ว อ่า นะครับใครได้ไปบ้างตรงนั้นมันจะมีศาล นะครับที่ อ่าที่สนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพอ่ะ นะครับ อ่าผู้ใดจะไปเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ผมก็มาไล่เรียงเสียงประสานมามาล้างหน้าอ่าแปรงฟัน ผมฝันแบบไหนวะฝันยังไงวะ คือมาไล่เรียงก่อนมาเจอแกได้ยังไง มาเจอยายคนเนี้ยยายแก่เนี่ยได้ยังไง เจอแบบไหน อะไรประมาณนี้ จู่ๆคล้ายๆว่าผมกับแกไม่ได้รู้จักกันรู้จักกันแค่ ในความฝันตรงที่ผมอยู่รามคำแหง อ่ารู้จักกันตรงแค่นั้น นะครับแต่แต่อันนี้มาโผล่ตรงที่ศาล ศาลที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วผมก็ทักแกก่อน เอายายอะไรมายังไงอะไรประมาณนี้ไง เออ ก็ออกมาพร้อมกันแหละ คำว่าออกมาพร้อมกันผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่ายังไง อ่าออกมาพร้อมกัน อ่าแต่แก แต่แกเนี่ยขอเบอร์ อ่าขอเบอร์ อ่าขอเบอร์ผมว่ายายไม่คือเราเรายังไม่รู้จักกันเลยจะจะขอเบอร์ไปทำไมจะโทรหาทำอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้เราไม่ได้รู้จักกันไงเออ เขาแกบอกว่าเอาลงท้ายที่หนึ่งก็ลงท้ายไอ้เบอร์นั้นก็ลงท้ายหนึ่งห้าสี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้วผมก็หลุดปากพูดว่าเบอร์นั้นน่ะไม่ใช่ลงท้ายหนึ่งห้าสี่เป็นเบอร์ผมเบอร์ผมเป็นเบอร์สองศูนย์หกห้า เออที่อะไรประมาณนี้เออนะครับ กับที่ อ่าเอาความฝันของยายแก่ คนนั้นมาเล่าให้ฟัง ยันถึงฝันเช้าจะมืดวันนี้ นะครับ อ่า คือเราไม่ได้ไปถามเลขแกดิไม่ได้ไปถามอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ผมมันเป็นความฝันเราไม่ได้ไปตั้งสติว่าในความฝันเราต้องถามเลขไม่ใช่ดิคือในความฝันผมเห็นว่าผมเอะใจตรงที่ว่าอึ้ง คือตามรำคาญเราไม่เลิก นะครับคือจู่ๆก็มามาเจอแกมาเจอแกแกยังได้ยังไงก็ไม่รู้ เออ หรือว่า ตามหลอกหลอนผมในฝันเฮี้ยนไม่เลิกเลย นะครับ เออ แต่ก็ท่านผู้ชมนี่ก็ไปพิจารณาเอาก็แล้วกันในความฝันของผมนะ อ่าไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็ว่ากันไปแต่งวดที่แล้วเนี่ย แต่งวดที่แล้วที่ผมฝันเห็นยายแก่คนนี้คนนี้คนเดิมนี่แหละคนคนที่ผมฝันแรกๆนี่แหละ เข้านะครับเลข แกหยิบเบอร์ห้องมาห้องนึง แต่แกบอกว่าห้องนี้ไม่ใช่เหรอที่ฉันจะเช่าเช่าอยู่ ยายไม่ใช่ห้องของยายตรงนี้นะเนี่ยห้องนี้มันเป็นห้องหกหนึ่งเก้าผมพูดอย่างนี้แหละ อ่าอะไรประมาณนี้อันนี้คือของงวดที่แล้วที่ฝันแต่เมื่อกี้ที่เราไปเนี่ยคือคือฝันเช้าวันนี้เลย นะครับ ก็ให้ไปพิจารณาดูเอาหรือว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับ ก็ต้องลองเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดแบบใด เรามาเบิ่งเบิ่งที่เพิ่นบอกว่า อ่าในเบอร์โทรเนี่ยคือ ที่เพิ่นบอกว่าเบอร์โทรหนึ่งห้าสี่ไม่ใช่เหรอแต่ผมบอกว่าสองศูนย์ หกห้า ผมบอกสองศูนย์หกห้า ผมก็พูดอย่างนี้อ่าแล้วแกก็ อะไรประมาณนี้แกก็เถียงผมอ่ะเออ ว่าเบอร์นี้ไม่ใช่เหรออะไรค้นหาดูเบอร์นี้ไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้เออนะครับคือในความฝันผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็หลังจากที่อ่าพอแล้วแล้วมีแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ท่านท่านผู้ชม ช่วงที่หลังจากถามเบอร์กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะผมให้ผมคิดก่อน หลังจากถามเบอร์กันแล้วเนี่ย วันนั้นที่ผมไปเนาะ วันนั้นไปผมเอา ผมเอาไอ้วันนั้นไปผมเอารถกระบะไปรถกระบะผมเนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าท่านท่านผู้ชมรถแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอ่ารถกระบะผมผมเอารถกระบะไปกับ ไปกับใครนะ เหมือนผมจะไปกับอุ๋งอาย เออใช่ใช่ในความฝันเนี่ยเหมือนผมจะไปกับอุ๋งอาย สองคน ไม่มีมาวินไม่มีป้าต่อยดิในแต่แต่ในความฝันเหมือนเหมือนเหมือนจะไปกับน้องอุ๋งอายสองคน นะครับ แล้วแล้วอะไรนะก่อนที่ผมจะไปเนาะ เพราะว่าวันนั้นอ่ะผมผมไปถ่ายคลิป ในความฝันนะในความฝันที่ไปเธอยายแก่ผมไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิป อ่า แล้วก็ไปกับอุ๋งอายแล้วก็จะกลับเนี่ย จะกลับเนี่ยเอาตรงๆนะท่านผู้ชม ตอนจะกลับเนี่ย ตอนจะกลับนี่ผมไม่รู้ว่ายายแก่มากับใครนะผมไม่รู้แต่ตอนจะกลับเนี่ยผม ผมเห็นเหมือนได้คล้ายแบบว่า มีคนโบกมือให้ผมในศาล อ่าแต่ผมไม่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเพราะว่ายายแก่ก็อยู่อยู่ในอยู่ในความฝันอยู่ที่นั่นแหละยังเห็นกันอยู่ ยังเห็นกันอยู่นะอันนี้ผมกำลังกำลังเรียบเรียงเสียงประสานอยู่ กำลังเห็นอยู่ แล้วผมก็ไป เหมือนผมมองกระจกหลัง ซึ่ง ที่อยู่ข้างนอกที่ที่ผมคุยกันกับยายแก่ตรงบริเวณศาลอ่ะแกไม่อยู่แต่ว่า มีคนอยู่ในศาลอ่ะโบกมือให้ผม เหมือนคล้ายๆแบบว่า โบกมืออย่างเงี้ยคล้ายๆแบบว่าไปดีเด้ออะไรอย่างเงี้ยเออโชคดีนะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าผมมองกระจกหลังมองกระจกข้าง ในความฝันนะ อ่าหลังจากมองเสร็จปุ๊บนั่นแหละ ก็ขี่ไปเรื่อย แล้วก็สะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นเลยท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยายแก่คนนั้นหรือเปล่าแล้วผมก็ไม่รู้ว่าในศาลตรงนั้นน่ะ ใช่ยายแก่คนคนที่อยู่ในศาลหรือเปล่ายายแก่ที่เขาเป็น ถ้าพูดทวภาษาในความสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะหรือว่าศาลตรงนั้นเป็นของยายแก่หรือยายแก่คนนั้นมามาหาเราหรือเปล่าที่จะมาบอกโชคบอกลาภเรา นะครับ แต่ถ้างวดนี้ นะ แต่ถ้างวดนี้เพิ่นบอกเข้าที่เพิ่นบอกว่ามีหนึ่งห้าสี่ กับสองศูนย์หกห้าที่ผมพูดกับแกแล้วก็ทะเบียนรถผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าที่ว่าเนี่ย ถ้าถ้าเข้านะ เข้าสามตัวตรงไหนหรือว่าเข้าสองตัวตรงไหนเนี่ย เผลอๆเนี่ยผมจะได้เดินทางไปที่ศาลตรงสนามบินสุวรรณภูมินะ จริงๆนะท่านผู้ชม มาถึงในความฝันเราขนาดนี้เนี่ย เราจะไม่มาหาเขาเนี่ยถ้าเขาบอกถูกนะ บอกให้เข้าสามตัวตรงๆหรือ จะเป็นประมาณนี้มันมีจะมีหนึ่งห้าสี่ สองศูนย์หกห้าแล้วก็ทะเบียนรถผมท่านผู้ชมก็รู้ดี นะครับ ลองดูท่านผู้ชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกตามเช่นเคย พิจารณาเบิ่ง นะครับว่าจะเป็นยังไงแบบไหน คือมันฝัน คือคือพูดง่ายๆฝันเห็นยายแก่อีกแล้วอ่ะตำหนักนั่นแหละคนนั้นแหละคนเดิมเลยที่ฝัน อ่า นะครับที่ฝันอีก แต่ถ้าเพื่อนให้เข้าอีกนะ หรือว่าเพื่อนให้เข้าอีกหรือว่าฝันอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย จัดโหลด นะครับงวดที่แล้วก็ออกอีหลีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ กับความฝันยายแก่ ผมก็มาเล่าสู่กันฟัง ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมลองไปไล่เรียบเรียงเสียงประสานเบิงบางทีผมก็บอกผิดบอกถูกคือมันแบบมันมัวแต่ตื่นขึ้นมากกว่ากันล่างนะแปรงฟันนี่เห็นมันขีดตาเขายังไอ้นี่อยู่เออนะครับ เอาตามนั้นเลยที่ผมได้ยินเนี่ยคือหนึ่งห้าสี่กับสองศูนย์หกห้าที่ผมพูด อ่า อยู่ในคลิปอยู่ในฝันนะครับ อยู่ในฝันบอกกับเพลินไม่แล้วแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะมาเจอแกที่อยู่ในศาลตรงนี้ คือมันอึ้งไงท่านผู้ชม แต่แกก็บอกว่าเขาบอกว่าเอ้ายายมาตอนไหนเนี่ยมาเอายายเนี่ยก็มามาก็ออกมาพร้อมกัน ก็ออกมาพร้อมกันนี่แหละ ประมาณนี้นะครับบอแน่ครับท่านผู้ชมเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภต่อเนื่องก็ได้ เป็นงวดที่สองงวดแรกก็ให้ตรงๆมาแล้ว เบอร์ห้อง แล้วงวดนี้ก็มามีหนึ่งห้าสี่กับสองศูนย์ห้ากับทะเบียนรถแค่นี้ มีอยู่แค่นี้นะครับ โอเคครับผมเอาตามนั้นนะครับ กับความฝันที่ผมมาเล่าให้ฟังแล้วกับความฝันยายแก่เฮียนไม่เลิกตามผมความตามลำลำควานผมในฝันเลย อ่า ถ้าเพิ่นจะให้งวดนี้อีก ผมว่าปังแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าผมเป็นฝันแม่นนะครับ โอเคนะครับ เอาตามนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์และทองหล่อทองแหล่คนเดิมนะครับ เพราะว่าบางทีก็ไปถ่ายตามคลิปให้ท่านผู้ชมแต่ละคลิปแต่ละสารให้ดูนะครับผมเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ความฝันกับยายแก่คนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับลองไปพิจารณาดูเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมนะ กันคลิปคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โชคดีครับผมเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ